เรียกว่าทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบนะคะ ส่งผลต่อราคาทองคำค่ะ แต่ว่ามุมมองของบริษัท วาย แอล จี Bullion International นะคะมองว่าถ้าหากว่าราคาทองคำนั้นสามารถอยู่เหนือ สามพันสองร้อย ถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ก็ไม่น่าจะส่งผลต่อโมเมนตัมขาขึ้นในระยะกลาง และคาดว่าปีนี้ราคาทองคำน่าจะพุ่งถึง สามพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐตามที่คาดการไว้ดังเดิมค่ะ ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ปรับตัวลงหลุด สามพันสามร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ทรัมป์มีการประกาศเลื่อนการขึ้นภาษีนำเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ อี ยู ที่เคยขู่ไว้ว่าจะมีผลตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน เลื่อนออกไปเป็นวันที่ เก้า กรกฎาคมแทน โดยให้เหตุผลนะคะว่าการเจรจากับอูซูลา ฟอนเดอร์ไลเอนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเป็นไปในทางบวก ถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวดีต่อสินทรัพย์เสี่ยง แต่ตลาดยังคงต้องระมัดระวัง เพราะพฤติกรรมของทรัมป์ที่กลับไปกลับมาเรื่องภาษีหลายครั้งในปีนี้ทำให้นโยบายการค้าของเขาเนี่ยถูกมองว่าคาดเดาไม่ได้ และสร้างแรงกดดันต่อทองคำในฐานะของสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ และนอกจากนี้ประธานเฟดสาขามินนิอาโปลิสนายแคชคารีได้ออกมาเตือนว่าการขึ้นภาษีนำเข้าอาจจะกระตุ้นสภาวะของ stagflation หรือเศรษฐกิจชะงักพร้อมกับเงินเฟ้อ และยังมองว่าเฟดไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยจนถึงกันยายนนี้ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนค่ะ เรามาดู สี่ ปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาทองคำในช่วงนี้กันนะคะ อย่างแรกคือความคืบหน้าการเจรจาการค้าของสหรัฐกับประเทศต่างๆ ซึ่งเหลือเวลาสรุปข้อตกลงอีกเพียงแค่หนึ่งเดือนครึ่งเท่านั้นและจนถึงตอนนี้มีประเทศที่เจรจาสำเร็จเพียงสหราชอาณาจักรที่โดนจัดเก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศจีนถึงแม้จะมีการลดภาษีลงมาถึง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังเป็นเพียงชั่วคราวแค่ เก้าสิบ วันเท่านั้นค่ะ ถัดมาเหตุผลที่สองคือความผันผวนของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ถึงแม้จะอ่อนค่าลงก่อนหน้านี้จากปัญหาหนี้และการขาดดุลงบประมาณรวมถึงสภาของสหรัฐผ่านร่างกฎหมายลดภาษี แต่ช่วงกลางสัปดาห์ก็กลับมาแข็งค่า จน dollar index กลับมายืนเหนือ เก้าสิบเก้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถัดมาอย่างที่สามคือ ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ หลังประธานเฟดสาขามินนิอาโปลิสเตือนว่าการขึ้นภาษีอาจนำไปสู่เศรษฐกิจชะงักพร้อมกับเงินเฟ้อหรือ stagflation ซึ่งอาจทำให้เฟดไม่สามารถปรับลดดอกเบี้ยลงได้ และเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำ ส่วนข้อสุดท้ายคือ ความไม่แน่นอนของด้านนโยบายของทรัมป์ที่ทำให้ตลาดคาดเดายาก และเกิดความผันผวนสูง ซึ่งทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย จึงมีแรงซื้อแฝงอยู่ ถึงแม้ว่าราคาจะอ่อนตัวลงช่วงสั้นๆค่ะ ราคาทองคำที่เคยพุ่งแรงในช่วงต้นปีค่ะ ล่าสุดปรับค่าอ่อนลงมานะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการประกาศเลื่อนภาษีนำเข้านะคะกับสหภาพยุโรป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะท่ามกลางการเจรจาที่ยังไม่แน่นอนด้วย รวมถึงคำเตือนจากเฟดนะคะ ที่ให้ระวังเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยและหยุดชะงัก รวมไปถึงสภาวะเงินเฟ้อที่อาจจะทำให้ราคาสินทรัพย์นั้นมีความผันผวนค่ะ